ดีค่ะ Good morning นะคะ หมอนึกลูกหมอเปียกนะคะ รับนวดแผนโบราณวันนี้พามาเที่ยวชมสวนนะคะ อันนี้คือขนุนที่เราเออทำรายได้ให้เรานะคะ เอ่อทุกทุกปีทุกเดือนนะ ออกเมื่อไหร่ได้ได้ได้ทันผลทันทีนะคะ เออทำไมขนุนออกดอกได้ดี เอาเพื่อนๆมาดู อันนี้เราใช้ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใช้ทีนึงก็เป็นเออ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สีแดงบ้างสีเขียวบ้างวันนี้เอามาก็เป็นสี เออหน้าที่นี้จะเป็น สีออก เออน้ำขวดนี้จะเป็นเขียวนะคะ เออผสมลงไปนะคะ ในการที่เราจะ ทำให้จุลินทรีย์นะคะทำให้รากขนุนเดินดีและมีผลเยอะๆนี่เพื่อนใส่แบบนี้นะคะอืม ผสมลงไปเลยนะคะ และจะหมักไว้หรือไม่หมักนะหรือจะใช้สดก็ได้นะคะ เอ่อทำให้ขนุนนะคะ มีผลนะคะ มีลูกนะคะ เอ่อสวนของเรานะคะ ขนุนเราจะ ผลดอกมากเพื่อนๆดู นี่ ออกทุก จุดนะคะ นะคะ สวยงามนู่นขึ้นไปยันข้างบนนู่นดอกเต็มต้นเลยนะคะ เออใครอยากจะได้จุลินทรีย์นะคะ หรือจะมานวดแผนโบราณนะคะศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองสามสี่สี่สี่สองบ้านหมอเปียกศูนย์เก้าสองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดหนึ่งหกแปดใครรักรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบหรือเหล่าบรรดากษัตริย์นะคะ ในทุกรัชกาลนะคะ สืบสานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีกินนะคะ มีใช้ไม่อด ไม่ได้รวยนะคะ อยู่เพื่อช่วยเหลือคนนะคะ ถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะ เกิดมาเพื่อที่เราจะใช้เอ่อ เงินที่พ่อแม่หามาให้ หรือเราจะทำด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ หรือเราจะช่วยเหลือสังคมนะคะ ที่นี่ช่วยเหลือสังคมนะคะศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองสามสี่สี่สี่สองศูนย์เก้าสองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดหนึ่งหกแปดนะคะ วันนี้ลากันไปที่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ การทำให้ขนุนมีลูกนะคะ บ๊ายบาย I love you และเจอกันนะคะ บ้านหมอเปียกค่ะ ยินดีรับทุกอากาศ